สวัสดีครับ foodtravel.tv กับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้พบกับผมเชฟโป้งนะครับเราจะมาทำขนมหวานที่ทานง่ายๆแล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับเป็น คัสตาร์ดนะครับเรามาดูกันว่าทำยังไง โอเคครับ egg custard ของเรานะครับเริ่มแรกเลยนะครับอันนี้จะเป็นบ่อไข่นะครับจะเป็นไข่แดงอย่างเดียว3นะครับแล้วก็ไข่เต็มใบ1มันก็จะรวมกันเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผมมีครีมนะครับครีมนี่ผมใช้ประมาณ1 cup 1 cup ก็ประมาณ250มิลลิลิตรนะครับมี <laughs> อันนี้เป็นวานิลานะครับเป็นวานิลาแบบ extract คือแบบเหยาะใช้ได้เลยอันนี้มันน่าจะประมาณสัก1ช้อนชานะครับผมจริงๆเวลาใช้จริงผมก็เหยาะเอานะแล้วก็มีน้ำตาลอีกประมาณหนึ่งนะครับประมาณ150กรัมนะครับวิธีทำง่ายมากเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกอันแสนง่ายของเราครับต้มครีมกับน้ำตาลคุณผู้ชมใส่ที่ตวงไว้เมื่อกี้ให้หมดเลยนะครับต้มไปเลย เทคนิคส่วนตัวของผมเวลาผมทำของหวานต่อให้มันเป็นของหวานนะครับเราต้องใช้เกลือตัดรสชาตินิดนึงคุณผู้ชมผมจะใช้เกลือโอ้ยเกลือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคคุณครับนะเรียกเกลือเข้ามาเหยาะไปประมาณ1หยิบมือ นะครับ โอเคคนให้เข้ากันทีนี้เรารอให้มันเดือดคุณผู้ชมเช่นเดิมนะครับที่ผมเคยบอกเวลาคุณผู้ชมต้มนมต้มครีมเนี่ยพวกที่มันเป็นแบบผลิตภัณฑ์ dairy เนี่ยต้องระวังให้ดีเวลามันฟูแล้วมันจะล้นแล้วมันจะเลอะนะฮะจับตามองมันดีๆพอมันเริ่มที่จะฟูขึ้นมาแล้วเอามันออกจากเตาทันที นะครับ โอเคระหว่างรอ ไข่นะครับ ผม จะตีไข่แดงกับไข่ปกติให้ขึ้นฟู ตีในนี้เลย นี่คือระหว่างที่เรารอ ครีมของเรา โอเคครับตอนนี้นมครีมครับไม่ใช่นมครีมเดือดแล้วผมปิดไฟเลย นะครับเราต้องปล่อยให้ครีมเรา อุณหภูมิลดลงสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าความร้อนของครีมตอนนี้มาเจอไข่ไข่มันจะสุกมันจะกลายเป็นไข่ตุ๋น <laughs> จริงๆแล้วคุณผู้ชมแล้วไข่มันจะคาวเลยอ่ะดังนั้น เดี๋ยวมาดูเทคนิคของผมกันว่าผมจะทำยังไงจริงๆมันก็เป็นเรื่อง basic ที่คนทุกคนที่จะต้องทำพวกคัสตาร์ดพวก crème brûlée อะไรพวกนี้เขาก็จะต้องทำอย่างเงี้ยมันไม่มีทางเลือกครับไม่งั้น มันจะ ไม่ออกมาเป็นขนมมันจะออกมาเป็นไข่ตุ๋น เดี๋ยวตอนนี้ผม ตีคนไปเพื่ออุณหภูมิมันลดนิดนึงนะ โอเคครับดูสีครับผมจะค่อยๆใส่ลงไป เห็นไหม มันจะค่อยๆเป็นสี ครีมเหลืองอมทองนะ แล้วมันก็จะไม่แตกด้วย เพราะเรา temper มันแล้วคุณผู้ชม นี่เห็นไหม เสียดายไข่ใส่ให้หมด โบนี้ หมดประโยชน์ละหลบไป โอเคครับคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อไปคือการทำให้มันมีกลิ่นวานิลาลงไปเลย ตุ๋มหอมแล้วครับทีนี้หอมเลย โอเคครับ เท่านี้ ครีมคัสตาร์ดของเราพร้อมที่จะอบแล้วเดี๋ยวเรา เตรียมภาชนะอบก่อนตอนนี้เข้ากันดีเดี๋ยวผมแอบชิมนิดนึงคุณผู้ชม คือข้อดีอย่างหนึ่งในการทำของหวานนะสูตรมันจะค่อนข้างเป๊ะครับคุณผู้ชมดังนั้นรสชาติมันก็จะไม่ค่อยพิลึกเท่าไหร่ เยี่ยม โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมมีถ้วยอบของผมละ นะครับเป็นถ้วยเซรามิกผมจะ ริน เจ้า batter หรือว่า base ครีมคาราเมลผมลงไปเลยประมาณหนึ่งประมาณนี้ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนอบเนี่ยสำคัญมาก เราจะไม่อบให้มันโดนความร้อนโดยตรงเราจะอบโดยมีน้ำร้อนหุ้มอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมจะใส่โบนี้นะครับมีน้ำร้อนอยู่ข้างล่างมีเจ้านี่วางแล้วก็ปิดฟอยล์แล้วก็เข้าอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกัน แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะกำจัดเจ้า ฟองต่างๆเหล่านี้ก่อนมาดูวิธีของผม ผมใช้เชฟทอสครับ ใช้ความร้อนพ่นไปเลย ฟองหาย โอเค โอเค แป๊บหนึ่งนะครับดูเหมือนว่ามันจะมี ไข่ๆอยู่พอสมควร เพราะเนื่องจากไข่ที่เราใช้ เราตอกเอาไว้ค่อนข้างนานนะครับมันก็จะเก่าแข็งเป็นปื้นนิดนึง โอเคครับคุณผู้ชมทีนี้ผมจะเอาน้ำร้อนที่ผมเตรียมเอาไว้ เทใส่โบว์ ที่ผมจะอบ คือจริงๆถ้าเกิดว่าถาดอบคุณผู้ชมนะมันกว้างลึกพอที่จะใส่น้ำร้อนได้ก็ตามนั้นแค่นั้นเลยก็ได้นะแต่ของผมเนี่ยเผอิญว่ามันไม่เหมาะผมก็เลยต้องเอาโบเนี่ยเป็นถาดอบแทนแล้วเดี๋ยวใส่เข้าไปในตะแกรง ให้มันมีน้ำร้อนเลี้ยงอยู่ข้างใต้นะครับหลังจากนั้น ผมก็จะปิดด้วย ฟอยล์ โอเคครับ ปิดด้วยฟอยล์ อย่างนี้ นะครับอย่างที่ผมบอก อบแบบนี้เขาเรียกอบแบบ bain-marie หรือว่า bain-marie ในภาษาฝรั่งเศสนะครับก็ อาจจะ ได้เห็นกันใน cookbook ต่างประเทศนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอ่าน อบแบบนี้มันจะทำให้มีความชื้นของไอ้น้ำทำให้ผิวหน้าของขนมเรา ยังนุ่มนวลอยู่นะครับไม่แห้งกระด้างโอเคทีนี้เราพร้อมอบเลยคุณผู้ชม เตาอบผมเปิด warm มาไว้แล้วเราจะอบที่ประมาณ140องศานะครับเป็นเวลา40นาที มาเลย โอเคครับ อ่ะโอเคครับ ว้าวเสร็จเรียบร้อย มาออกมาก่อนคุณผู้ชม โอ้ยอันนี้มันร้อน เสร็จเรียบร้อยครับ Egg Custard ของผม